แห่งชาติ
โอ้ยเหมือนจับปูใส่กระด้ง
ส่วนพื้นราบต่ำสุดวัดได้ หกจุดห้า
จี
เซลเซียสในเขต
มันเย็บอะไรเท้าแม่แม่ล่ะ
ไปไปเล่นกับแม่มามันนี่มา มันนี่มาดูลูกหน่อยเร็ว
นี่ให้น้องกินนมก่อนเร็ว
กินแล้ว
นี่แม่มันนี่มาแล้วนี่
นู้นแม่มันนี่มาแล้วนู้นแม่มาแล้วไปแม่มาแล้วนู้นไป นู้นแม่มาแล้ว
ในจังหวัดนครนายกวัดได้
แม่แม่ถึงกันหนี
แม่ไม่ให้กินแล้ว
ถึงกันหนี
ลพบุรีวัดได้ สิบจุดเก้า
ไม่ต้องไปจีบกันสองตัวนั้นนะมามันนี่มา
เป็นไร
อย่าศึกเลยนะคะหันมากอดกันแก้หนาวนะคะที่จังหวัดลพบุรีส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวัดได้อุณหภูมิต่ำสุด
จุกดิกจุกดิกจุกดิก
ห้าจุดสาม องศาเซลเซียสที่ท่า
ตูดอุ้ยกระโดดอุ้ยคึกคึกคึก
ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูเรื่องของสถิติความหนาวเย็นในพื้นที่เฉพาะกรุงเทพมหานคร
หนูคึกหนูคึกหนูคึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สถิติในรอบ
ทำไมหูหนูสั้นกว่าเพื่อนเลยวะลูกฮะ
ถึงเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สภาพอากาศหนาวสุดเลยในวันที่ สิบสอง มกราคม
นั่นแหละ
อุณหภูมิวัดได้อยู่ที่ เก้าจุดเก้า องศาเซลเซียสนะคะถัดมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
พ่อนะลูกไม่ใช่แม่ไม่มีนมไม่กินลูก
พฤศจิกายนวัดอุณหภูมิได้
ตามตาม
สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส
อ้วนบอกไม่ไหวแล้ว
ต่อมาปี
เดี๋ยวโดน
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัดได้
ไป
สิบสี่จุดเก้า องศาเซลเซียสในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์นะคะ
โอ้โหดูคึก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 
น้องหมาแม่แม่คึกเหรอลูก
กรุงเทพมหานครมีอุณหภูมิต่ำสุด
คึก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 อันนั้นน่ะ
ห้าองศาเซลเซียส
ขี้อ้อนนะแต่ละตัวขี้อ้อนนะขี้อ้อนนะ ขี้อ้อนนะ
เมื่อปีที่แล้ว
รู้จักอ้อนแล้วนะรู้จักอ้อนนะเงียบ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  กินไม่ได้ลูก เค็มลูกกิน
ดูดูดูคึกคึก
เงียบเงียบเงียบแม่เอาอ่ะนุ่นคึกอะไรกันเนาะ
นั่นเอง
ไอ้
มันนี่ก็มาเลีย
ก็มาเลียแม่อร่อยใช่ไหมลูกเลียใหญ่เลยอร่อยอร่อยจักจีจักจี
แบ่งวัดได้
ไม่ทำแบบนี้เลย
ระดับค่ะก็คือ
โอ้ยมีดิฟมีดิฟถ่ายไม่ทัน
ยี่สิบสองจุดเก้า องศา
น่ารักจังเลยอ่า
ของเราก็ถือว่าอยู่ในระดับของอากาศเย็น
มันนี่ขนเปียกนะแบบป้าเช็ดเมื่อกี้ ไม่ให้แบบป้าเช็ดให้ดีก่อนมันนี่ขน
อันนั้น
นี่อยู่
สภาพอากาศที่หนาวจะมีอุณหภูมิตั้งแต่แปดถึงสิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะและสำหรับอากาศหนาวจัดมีอุณหภูมิตั้งแต่ เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสลงไปนะคะก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง
กี่วันแล้วเนี่ย
ที่หนาวสุดๆเลยของเราเมื่อวานนี้ที่กรุงเทพ
วันนี้วันที่อะไร
ได้
สิบหก สิบเจ็ด
ยี่สิบพรุ่งนี้ใช่ไหมยี่สิบวันพรุ่งนี้พอ
ไม่ใช่เฉพาะไทยเรา
เลื่อนดูที่โทรศัพท์สิวันที่เท่าไหร่
หลายประเทศในยุโรปรวมไปถึงในเอเชียของเราเองเนี่ยก็ถือว่าหนาวทำสถิติในหลายพื้นที่เลยนะคะอย่างสเปนเนี่ยเขาเจอพายุหิมะนะคะอากาศ
วันนี้วันที่สิบหกพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ด
แล้วก็มีปัญหา
ยี่สิบอะไรเองล่ะ
เยอะเลยนะคะอย่างที่จีน อากาศก็หนาว
ครบเดือนยังเนี่ย อ๋อไม่ใช่เลยยี่สิบวันไหม
เออ นั่นเรียกว่ายี่สิบวัน
เออนึกว่านึกว่าตัวเองบอกว่าวันที่ยี่สิบ
เร็วกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคะ เหตุผลเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามา
อันนั้นนะคึกคึกอันนั้นนะ
ฤดูหนาวปีนี้นะคะประเทศเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งในยุโรปและก็เอเชียอุณหภูมิลดต่ำกว่าปกติและสภาพอากาศหนาวนะคะก็จะอยู่ไปจนถึงราวๆปลายเดือนหนักมากอุณหภูมิติดลบ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อย่างที่กรุงมาดริดค่ะก็เจอกับหิมะตกหนักที่สุดในรอบ ห้าสิบ
ขี้อ้อนนะ
ที่กรุงปักกิ่งของจีน
อ่ะสนุกกันสนุกสนุกกันสนุกกัน
องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ
ไหนกระโดดต่อสิ
ส่วนที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ค่ะก็เผชิญกับ
ไม่ต้องมาที่ป๊าป๊านู่นนู่นไปเล่นไปเล่นมา
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ย
เอ้ยจะจะจะ
นี้อยู่แล้วแต่
จะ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 กระโดดน่ารักจังเลย กระโดดไปสิ
แม่น้ำฮันกลายเป็นน้ำแข็ง
กระโดดสักขาแบะเลยลูก อ้วนจะตายหนูอ่ะอ้วนกว่าเพื่อนเลย ยังอุตส่าห์กระโดดรอดนะ
เอออาจจะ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 เอาไปสิ
หิมะมากกว่าปกติถึง สิบ เท่า ไม่เว้นแม้แต่ในบ้านเราก็หนาวที่สุดในรอบหลายปีนะคะและครั้งนี้อย่างที่เราสังเกตกันว่าก็หนาวที่จะ
เก่งมากเลยจ้ะจ้ะจ้ะ
ไม่ต้องมาเลียป๊าป๊าไปเล่นกันตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นกว้างๆไป ไปเล่นตรงนู้นกว้างๆไป ไปไปเล่นตรงนู้นกว้างๆลวง
ล่วงเหรอลูกมันขึ้นไม่ไหวเหรอลูกเออ อาจจะจะน่ารักน่ารักน่ารัก ฉี่เต็มแล้วไอ้จ้ะ อาจจะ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 อาจจะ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  โอ๊ยหมอนไม่สวยเลย
วันที่สิบห้าเดือนหน้าส่งทุกวันขึ้นไปเลย
หมอนไม่สวย
จะเอาไปจะเอาอะไรมาสวย
เออ
<laughs> ฟิตหมดแล้วได้ซื้อใหม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ว่าซื้อใหม่ดีกว่าไหม
เออ
ทิ้งให้หมดเลยเนี่ย
อืม เอาเอาเก็บไว้ทำไอ้นี่จะตัดตัดไว้เป็นเส้นๆอ่ะให้ให้เป็น ที่ไอ้เวลา เกิดรุ่นต่อไปอ่ะ ได้ไม่ต้องหาผ้าให้เขาอยู่
ซื้อสีใหม่ดีกว่า
อืมได้ไม่ต้องหาผ้าให้เขาอยู่ใช้ผ้าเนี่ยนิ่มดี
มันต้องมาเสียผู้หญิงที่
จ้า จ้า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 
แถมยังต้องเสียสาวใช้อีก
พอละ
น่ารัก อ่ะจ้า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 น่ารักจังเลย
คึกเนี่ยดีละเดี๋ยวจะได้หลับกัน ไม่งั้นก็กอกแกกกอกแกกกอกแกกกันกลางคืนเออคึกกันไปลูก
มีความสุขจังเลยลูกมีความสุขจังเลยลูกน่าจ้าน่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 า
อืมคึกไปลูก เดี๋ยวเหนื่อยเริ่มเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มหมดแรงแล้ว
เหนื่อยแล้วล่ะลูก
เริ่มหามุมนอนคนละคนละมุมละ เริ่มหมดแรง อันไหนเนี่ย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  เออ
อาจารย์
วิ่งเยอะล่วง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 
ขึ้นไม่ไหว ตลอดเลย
อืม ทักษะไม่ดีเท่า อะไรนะชื่ออะไรนะ
โมจิ
โมจิ
เขาแข็งแร
<laughs> อ่าฉลาดโมจิฉลาดแข็งแรง
ง โมจิโมจิโมจิ
ปะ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 
ไม่หา